เป็นตำรวจแล้วไงวะ เป็นควบคุมฝูงชนแล้วไง ทำไมขับรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน ไม่มีใครเคยจับเลยเหรอ ขับไปตีม็อบเนี่ยทำไมเขาไม่จับอ่ะหรือมีอภิสิทธิ์ชนมีเส้นเหรอ หรือเส้นใหญ่ยังไง แล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยขับดูกติเนี่ยเลนขวาสุดด้วยมอไซค์เขาให้ขับเลนซ้าย มึงขับซะขวาสุดไปชนหมอตาเสียชีวิต แล้วสุดท้ายรถไม่มีเหี้ยอะไรเลย ประกันก็ไม่มี นอกจากนั้นเนี่ยยังปล่อยให้ประกันตัวออกไป โดยไม่ต้องวางเงินด้วย ชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขามองกันตาปริบๆเลย ว่าแบบเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยตำรวจชนคนตายไม่ต้องเสียเงินวางหลักทรัพย์ค้ำประกันตัวเองแล้วใช่ไหมหรือว่ามันคือการเลือกปฏิบัติสองมาตรฐานหรือเปล่ารายละเอียดเป็นไงมาคุยกันหน่อยดิ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับมาพูดคุยกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับกรณีของหมอกระต่าย คือวันนี้นะครับผมไปรายการทีวีหลายช่องก็สัมภาษณ์ผมนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เอามาทำลงใน YouTube ช่องตัวเองหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่มีเวลา airtime ที่ต้องจัดสั้นจัดยาวแต่มุมหนึ่งครับอุบัติเหตุบนท้องถนนของเมืองไทยนะครับสถิติเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ สองหมื่น รายที่ตายนะเกือบ สองหมื่น รายที่ตายที่ไม่เสียชีวิตที่เป็นอุบัติเหตุยิบย่อยยังไม่นับอันนี้คือภาพรวมของทั้งประเทศนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกระทรวงคมนาคมเองก็เคยบอกข้อมูลว่าเวลาที่มีเกิดอุบัติเหตุชนกันหนักๆแบบนี้เนี่ยกว่าครึ่งก็คือตายนะกว่าครึ่งก็คือตายอุบัติเหตุที่มีการเฉี่ยวชนกันบนทางม้าลายแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการทำสถิติลงไว้ลึกแต่ถ้ายึดกันตามหลักกฎหมายแล้วนะครับผมเทียบตัวอย่างให้ฟังก่อนเมืองไทยเนี่ยนะครับมีกฎหมายพรบจราจรทางบกกำหนดเอาไว้นะครับเขาจะบอกเอาไว้เลยว่าเวลาที่มีคนลงจากฟุตบาทเดินทางม้าลายเพื่อจะข้ามถนนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ต้องจอดคำว่าจอดที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่ามึงค่อยๆกระดึบนะคือจอดคือหยุดนิ่งเพื่อให้คนเดินจากถนนขึ้นฟุตบาทก่อนแล้วรถถึงจะขับเคลื่อนออกไปได้นี่คือตามกฎหมายเลยนะฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทตามพรบจราจรทางบกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยค่าปรับมันถูกมากผมไปเปรียบเทียบกันครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะญี่ปุ่นเนี่ยนะกรณีที่ขับรถโดยที่ไม่จอดให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ยเขาปรับประมาณ ห้าหมื่น เยน ห้าหมื่น เยนเนี่ยถ้าตีเป็นตัวเลขเงินบาทกลมๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ไทยห้าร้อยต่างกันเยอะมากเลยนะครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับลาแล้วก็ไปชนแบบนี้เนี่ยถามว่าเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นบ่อยมากผมเคยเจอเคสที่ลูกความเนี่ยนะมาปรึกษาเขามาปรึกษาเขาบอกว่าเนี่ยศาลเนี่ยลงโทษรอลงอาญาพ่อเขาเนี่ยเป็นคนตายคนก่อเหตุเนี่ยชนแล้วหนีด้วยแต่ก็เข้ามารับสารภาพตอนหลังนะจ่ายเยียวยาครอบครัวมันแค่ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองก็รอลงอาญาได้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่นี่คือเป็นศาลตามต่างจังหวัดนะครับคือเขาถือมาให้เราดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังแต่ส่วนหนึ่งนะครับถ้า ในวงของทนายของนักกฎหมายเนี่ยเขาจะรู้กันดีว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยคือคดีจราจรเนี่ยนะคุณผู้ชมครับมันเป็นคดีพื้นฐานที่ทนายความทุกคนเนี่ยควรจะต้องได้ทำเพราะว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นง่ายและมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาจะมีการฟ้องร้องกันในศาลเนี่ยเขาจะเรียกเป็นค่าเสียหายค่าเสียหายตัวนี้นี่แหละครับเราไม่รู้นะว่าต้องจ่ายเท่าไหร่แต่มันจะมีเวทหนึ่งที่เราจะมองว่าถ้าเราจ่ายไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่ศาลท่านจะเมตตารอลงอาญาให้ในคดีอาญานะเพราะว่าขับรถชนคนตายหรือว่าพิการตลอดชีวิตเนี่ยถ้าตายเนี่ยมันโทษสิบปีปรับ สองแสน เป็นเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ถ้าพิการหรือทุพพลภาพเนี่ยก็โทษสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น แต่ก็โทษหนักทั้งคู่นะครับในการชดใช้เยียวยาครับจะมีหลักเกณฑ์มีมาตรฐานแบบนี้นะคืออันเนี้ยไม่ได้อยู่ในตัวกฎหมายที่ใช้ท่องแต่ว่าใช้ในการคาดการณ์และประเมินคร่าวๆส่วนใหญ่แล้วชีวิตของคนเนี่ยเวลาที่ขับไปชนกันเนี่ยถ้าอีกฝ่ายไม่อยากติดคุกเนี่ยแต่ต้องย้ำนะไม่เกี่ยวกับเมาแล้วชนนะอันนี้คือชนปกตินะครับอ่าชนปกติเลยนะแบบเคสบิ๊กไบค์นี่ก็คล้ายกันเลยแบบแบบนี้ก็ยังได้เลยคือจ่ายประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหรือประมาณ สองแสน บาทหรือประมาณหลักแสนขึ้นอยู่ประมาณวงเงินประมาณนี้เลยเพื่อขอให้ศาลท่านรอลงอาญาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีส่วนอาญาที่ไม่ติดคุกกันในเมืองไทยเนี่ยตัวเลขความเสียหายเนี่ยมันอยู่แค่นี้ส่วนที่บอกว่าได้กัน ยี่สิบ สามสิบ ล้านหรือเป็นสิบ สิบล้านนั่นคือเป็นการไปฟ้องแพ่งแยกส่วนกันไปอีกอันนึงซึ่งส่วนมากไม่ค่อยได้หรอกครับคนที่มาชนเนี่ยน้อยรายครับจะเป็นคนที่ทำมาหาแดกกันจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยมีตังค์หรือว่าเป็นลูกของคนมีตังค์ก็ถึงเวลาคนมีตังค์จะไม่ได้จะจ่ายให้คุณหรอกเขาก็ประหยัดเงินเมืองไทยมันก็เป็นแค่อย่างเงี้ยนะคนมันจะไปกลัวกฎหมายได้ไงทีนี้ครับในกรณีแบบที่เอาศพคุณหมอไปเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งนะหมอตาหนึ่งคนเนี่ยในเมืองไทยที่เป็นหมอ expert เลยเนี่ยมีไม่ถึงห้าสิบคนครั้งหนึ่งนะเออผมก็เป็นลูกศิษย์วัดนะหลวงพ่อผมเนี่ยเป็นพระเนี่ยเวลาจะไปหาหมอตาเนี่ยก็ต้องไปวัดไร่ขิงก็วัดที่หมอกระต่ายเคยไปเรียนเพิ่มเติมตั้งหมอตานั่นแหละเพื่อไปให้ดูว่าอาการตาเป็นไงบ้างแล้วต้องต่อคิวผมต้องไปตั้งแต่ตีห้าไปต่อคิวไปต่อคิวเพื่อจะได้รับการรักษาเพราะงั้นเนี่ยทรัพยากรทางการแพทย์เนี่ยมีคุณค่ามากคือเอามาเทียบกับคือเราไม่อยากบอกว่าคุณค่าชีวิตใครน้อยกว่าใครนะแต่เราบอกว่าในการจะสร้างบุคลากรหนึ่งคนขึ้นมาเนี่ยหมอตาหนึ่งคนเนี่ยมันหายากมากเพราะอะไรรู้ไหมคุณเป็นหมอที่เสียสละมากจริงๆคุณไปทำหมอหน้าคุณรวยไปแล้วคุณเลือกที่จะมาทำหมอตาซึ่งคนค่านิยมของหมอตอนนี้คือไปทำหน้าทำเสริมความงามกันอะคือรายได้มันดีกว่าไปผ่านมผ่าผ่าจิ๋มอะไรอย่างเงี้ยเออไปผ่าหน้าผ่าจมูกมันได้เงินดีกว่าแต่หมอตาเนี่ยคือรักษาคนไข้เพียวๆเลยเป็นหมอที่ขาดแคลนมากโอ้โหเสียดายจริงๆครับทีนี้ประเด็นหลายๆอย่างนะเราก็ต้องมาว่ากันหน่อยเถอะเออวันนี้นะครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์เดี๋ยวจะลืมนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นสนับสนุนรายการนะครับโดยผลิตภัณฑ์ D-Nite เป็นวิตามินสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติมีส่วนประกอบของ แอล ที อะนีนเข้มข้นออกฤทธิ์คล้ายกัญชงแต่ไม่ใช่สารเสพติดช่วยในการนอนหลับเหมาะสำหรับวัยทำงานใครนอนน้อยนอนไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มทานก่อนนอนตื่นขึ้นมาสดชื่นผ่อนคลายสมองปลอดโปร่งพร้อมไปทำงานหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือสั่งไปทาง ไลน์ แอดก็ได้นะพิมพ์ แอท ดี ไน นะครับถ้าบอกว่ามาจากของทนายคู่ใจจะมีส่วนลดเป็นพิเศษให้นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดใครต้องการจะลงโฆษณาหรือให้เรารีวิวสินค้าก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ ครับทีนี้นะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าหลายๆคนตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมตัวสิบตำรวจตรีคนนี้เนี่ยในสิบตำรวจตรีคนนี้เนี่ยถึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปโดยที่ไม่ต้องวางเงินเลยเฮ้ยนี่ชนคนตายนะเว้ยชนคนตายเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาเขาบอกว่าโทษจำคุกสูงถึงสิบปีปรับ สองแสน ทำไมได้ปล่อยตัวชั่วคราวเรื่องนี้นะครับผมว่ามันก็เป็นความเหลื่อมล้ำจริงๆนั่นแหละมันเป็นการเปิดช่องให้กับตำรวจเนี่ยใช้ดุลพินิจในการที่จะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันหรือให้ประกันแบบวางเงินหรือไม่ต้องวางเงินก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ผู้กำกับจะเป็นคนใช้อำนาจตัดสินใจครับคือระบบตำรวจเนี่ยลูกน้องร้อยเวรทำตามที่ผู้กำกับที่เป็นนายเนี่ยสั่งการถ้านายไม่สั่งลูกน้องก็ไม่กล้าทำครับเพราะงั้นถ้าเราจะถามว่าทำไมให้ประกันตัวคุณต้องไปถามผู้กำกับสน.พญาไททำไมให้ประกันตัวโดยไม่มีหลักประกันการให้ประกันตัวโดยไม่มีหลักประกันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือตำรวจไม่ต้องเร่งทำสำนวนครับจะทำไปอีกสักเป็นปีสองปีสามปีก็ยังทำได้ไม่ได้บอกว่าตำรวจประวิงเวลานะแต่การที่ได้ประกันตัวเนี่ยมันไม่ได้ติดคุกไงถ้ามันติดคุกเนี่ยมันจะถูกล็อกด้วยกฎหมายแปดสิบสี่วันตามรัฐธรรมนูญที่คุณต้องยื่นฟ้องเขาเขาขังเกินแปดสิบสี่วันไม่ได้และสำคัญที่สุดตำรวจที่ถูกขังจะต้องออกจากราชการทันทีเพราะถือว่าขาดงานเกินกว่าสามวันเกินกว่าสิบห้าวันเกินกว่าที่นายจะอนุญาตให้ขาดได้เพราะงั้นเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยหลุดจากราชการง่ายๆเลยนะครับแค่ไม่ไปทำงานเพราะถูกขังแบบนี้เนี่ยจบชีวิตราชการเลยนะผมบอกอย่างหนึ่งแม้จะเป็นหนุ่มหล่อไฟแรงก็ตามนะเอาละเห็นกระแสสังคมบางคนบอกว่าคนหล่อต้องให้ได้รับการให้อภัยผมต้องบอกอย่างหนึ่งคนหล่อแต่มึงขับดูกาตี้มาเลนขวาสุดแล้วขับมาเป็นร้อยในเขตกทมเนี่ยหล่อมันต้องมีสมองด้วยมันต้องคิดถึงคนรอบข้างคิดถึงชุมชนคิดถึงชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่ามีเงินก็ขับได้ทีนี้นะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วในกรณีแบบนี้คุณหมอจะได้รับความเป็นธรรมไหมทำไมถึงต้องมีการออกมาเรียกร้องตำรวจทางบชนเองเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นคดีจราจรธรรมดาทั่วไปเลยไม่ใช่เป็นคดีซับซ้อนผมต้องบอกอย่างหนึ่งความซับซ้อนมันมีของมันอยู่แล้วครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่ขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเราจะเห็นได้ว่าพอเป็นตำรวจและกระทำความผิดแบบนี้เนี่ยสังคมย่อมจับตาใช่ไหมครับอ้าวแล้วก่อนหน้านี้ล่ะที่เขาขับรถมาเนี่ยทำไมผู้บังคับบัญชาที่เอารถคันนี้ไปจอดที่ทำงานที่ควบคุมฝูงชนไม่มีการตักเตือนไม่มีการตรวจสอบแล้วทุกวันขับไปทำงานได้ไงรถไม่มีทะเบียนแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับนะตำรวจพอเห็นตำรวจด้วยกันก็มักเลือกที่จะไม่จับมันก็เลยกลายเป็นการได้ใจเรื่องเหล่านี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจกันในชีวิตนะสำหรับถ้าใครนะครับชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ